ตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่แถวบ้านน้อยเชียงดาเนาะ เมืองไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์นะคลิปนี้เห็ดปวกอยู่ที่จานเท่าไหร่เอ่ย
35,000
จาน35หอยจูบ ไข่มดแดง หน่อไม้ หอยจูบหอยเชอรี่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่แถวบ้านน้อยเชียงดาเนาะ เมืองไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์นะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาเลาะ ตลาดซุมซนบ้านเมืองน้อยเนาะ ตลาดบ่ใหญ่ปานใด เข้าไปเบิ่งว่าสิมีหยังแน่เนาะ นี่ จามหอยเนาะ ใส่หมูไว้นะ อ๋อ ใส่หมู ทำได้ปิ้งฮะ รอมันก่อน ร้านขายของกินสุก โอ้ร้านขายขนม ขายอะไรเนี่ยอัน5,000เหรอ ตอนละพันอ๋อ
เอาตัวใส่กะทิ อันนี้ใส่กะทิเหรอ
สีงามขนาดเนาะ
บ่ได้ใส่ขีดไอเทมมา
เดี๋ยวออกมาก่อนชุดนูนจะเอาไปเบื้องในก่อน โอ้ร้านขายหมากไม้เนาะหมากเกียง
หน้าไปนึกนะ ก็สนาเครื่องออกซอยไหม
หมักมันปะ หมักมันเชียงขวางเนาะ หมักมัน ตลาดบ่ใหญ่ปานใด <laughs> อย่างรอเบิ่งกัน
ยังเนาะ
ปลาแห้งเนาะ
แห้งเด้อ
ปลาแห้งปลาแห้ง พืชผัก ผักกาดผักสลัด ผักหอมผักบ้งเนาะ โอ้ตลาด สุดสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่หมักตอง หาเลาะเบิ่ง หาเลาะเบิ่งแนวกินอยู่ล่ะ มีไก่ ปลาธรรมชาติเหรอ
แม่นปลาดุกนา
ปลาดุกนา ปลาคอก็มีโอ้
นา พ่อกับแม่
ปลาคอกบ กบหน้ามากบเลี้ยงอ่ะ
อันนี้มันกบเลี้ยง
อ๋อ
ปลาค่อปลาดุกให้มันปลาค่อนา
เลย ปลาคอตัวใหญ่ขนาด
อืม
นี่ก็ปลาดุกเนาะ ปลาดุกปลาคอ ปลาเค็งอ่ะ อันนี้นกกระทาป่ะ
เออนกกระทา
นกกระทา จะเอายัง
คือยัง
ลองเลาะมันก่อนจะเอายัง
ตัวมือวะ
เห็ดเนาะ ไข่มดแดงก็มีโอ้ ไข่มดแดงจานเท่าไหร่ ขายจานเท่าไหร่
15
จาน15โอ้หลายเลย หลายสมควร หอยเด้จานเท่าไหร่
หอย10,000
นี่10,000
เจ้า
เอาตามันออกเหรอ
เอาออกเรียบร้อย
หอยเชอรี่เนาะ
แมน
เอาหอยอ่ะ
จานหนึ่งวะ
จานนึง หน่อไม้เด้จานเท่าไหร่
10,000คือกัน
10,000เนาะ โอ
ต้มจืดแล้วเนาะ
้ อันนี้เครื่องแกงหน่อไม้
ใจ
อันนี้เห็ดหยังก็
เจ็บคนขาว
เห็ดคอนบ่เห็ดคอนขาวเนาะ
นั่นเห็ดเครื่อง
เห็ดคอนขาว เห็ดเฟือง หอยเอามาก้อยแมลง โอ้เห็ดปวกอยู่พี่ จานเท่าไหร่เอ่ย
35ค่ะ
จาน35เห็ดปวกจาน35,000หรือว่าบ่แพงเท่าไหร่ อันนี้ไข่มดแดงเท่าไหร่ไข่มดแดง
หมูแดง15
15คือกัน หอยจูบ ไข่มดแดง หน่อไม้ หาเลาะอะไรละโอ้ ผักขะแยงก็มี โอ้นออย่างสาว
หวาน
นอลัน นอลัน มาได้ซ้ำเนื้อมาดิ โอ้งาม นอลัน
ยังบ่อยากได้ยังบ่
<laughs> เลาะไปเลาะมาอยู่ละ เบิ่งก่อน ยอดมักอึผักนอกโอ้ผักนอกงามขนาด นี่ผักเกษตรตรงยายเนาะ
อืม
ผักเกษตร นี่ผักแหวน หอยจูบหอยเชอรี่
เอายังบ่ อะไร
เจียวยัง เอ็ดคอนขาว
บ่ได้บ่ได้แม่นี่เห็นผู้บอลมาแล้วก็ยกไปเบิด เบิดได้เท่านี้
ประมาณนี้เนาะตลาดชุมชนตลาดประจำบ้านเนาะ ของอยู่ของกินก็พอมีอยู่ โซนนี้โซนขายข้าวนม ขายไข่ขายปลากระป๋องเนาะ ร้านขายน้ำหวานนะ ขายวุ้น หมักนัดก็มีนี่ หมักนัดหน่วย15,000กีบ <laughs> อย่างเราไปสิ หมักนัดหมักข้าวหมัก ทุเรียนก็มี ทุเรียนหมอนทองบ่ธรรมอ๋อ
กว่า
หน่วย65,000
โอ้65
ทุเรียนหมอนทอง ปลาส้มนะ ปลาส้ม
เอาเข้มใครเอา
ปลาเค็มไข่
เป็นเมืองโค้ง
โอ้มันจะจำภาษากู
โอ้
อ๋อเรามาไก่เนาะ เจ้าอยู่เวียงดิ
หมอพวกมา
หาตั้งมาขายนี่บ่ปลาไก่
ความมาความมา
หลายเลยเนาะ เป็นร้านขายของกินสุกนะ ร้านขายซูชิ ร้านขายซูชิ ซื้อขนมนำแม่ค้าเพิ่นก่อน เป็นตาแซ่บขนาด เอารวมกันก็ได้บ่
โดย
ก้อนละพันหมดบ่
แล้วก็ละพัน
ไป เอา5,000เด้อ
โดย
เอานี้
อย่าง
ตอนนี้2แผ่นเลย
เอานี้สอง
โดย แทน7,000 3อันซาว เอายังไงไอ
เอาอันนี้สองอัน อันนี้สอง เอาอันนี้ เอาอันนี้อันหนึ่งเด้อเอาอันนี้อันหนึ่งเด้อ
โดย
ขนมเพิ่นเป็นตาแซ่บอ่ะ
เอาอย่างโบยำโบ
จะว่าบางทีขนมบัวไซอย่างก็
อะไรก่อน
จะว่าขนมบัวไซอย่างวะ ตอนที่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
โดยบ่ได้ใส่สี
ว่าบ่ได้ใส่สีเนาะ
ใบเตย
โดย
ใบเตยโฟ
ใส่ใบเตย บ่ได้แต่งสีเนาะ โดยธรรมชาติธรรมชาติเลยนี่
คันสีมันจะเป็นเขียว
โดยสีเป็นตะกินขนาดเลย อันนี้ไม่อย่างตัวอบวะ
ๆนี่ขนม
โอ้
บอกแล้วว่าเราได้
อันนี้ก็เป็นคลิปอยู่ที่ตลาดชุมชนบ้านเมืองน้อย แถวบ้านเชียงดาละเมืองไซเชษฐานครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง วันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาวันนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ ส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้า พบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี